ในป่าดิบไพรลึกที่ไม่ค่อยจะมีใครเข้ามา อดีตเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาว ที่บัดนี้เธอเดินย่ำอยู่ในป่าที่จะเรียกว่าป่าหลงสำรวจก็คงจะไม่ผิด ความดิบเถื่อนของป่า อีกทั้งสัตว์ร้ายที่ตัวค่อนข้างจะใหญ่โตผิดจากป่าทั่วไป รอยเท้าของคนนับสิบที่ย่ำเดินไปตามทางที่รกเรื้อและชื้นแฉะ ก่อนการเดินทางมาที่นี่ เธอได้รับการขอร้องจากผู้มีพระคุณ ในสมัยที่เธอยังคงทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน ให้ออกตามหาบุตรสาวและผู้ช่วย รวมถึงเจ้าหน้าที่อื่นๆ และพรานนำทางอีกไม่ทราบจำนวน งานครั้งนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กรต่างประเทศ ให้มาทำการวิจัย ชนเผ่าหายากในแถบเอเชียใต้ ที่ปรากฏในรายงานมาก่อนหน้านั้นว่า เคยพบในดินแดนรอยต่อของป่าชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน วินาทีแห่งความเป็นความตายได้ย้ำเตือนให้เธอ ต้องเร่งการติดตามจนแทบจะไม่ได้พัก สกุณาปีนขึ้นไปบนต้นไม้เป็นระยะระยะ เพื่อมองสถานการณ์รอบด้าน เพื่อจะเจอกองไฟที่พวกเขาก่อไว้บ้าง จนกระทั่งมาพบเข้ากับชายคนหนึ่ง ที่นอนขดตัวอยู่ในโพรง รากลอยที่พ้นดินขึ้นมา ชายคนนั้นตวัดปากกระบอกปืนเข้าใส่เธอ แต่ยังไม่ทันได้ลั่นไกล อย่ายิง ข้าเป็นพราน สกุณาร้องบอก เอ็งเป็นพรานจริงๆหรือ ไม่ใช่เสือสาง หรือผีป่าจำแลงแปลงกายมาหลอกหลอนข้าแน่นะ ชายวัยกลางคนที่ปากซีดเซียว และใบหน้าที่ดูอ่อนระหวยโรยแรงกล่าว พี่ชายเป็นใคร ทำไมถึงมานอนอยู่ในป่าลึกเช่นนี้ ข้าก็เป็นพรานนั่นแหละ รับจ้างนำทางมา พอดีว่าเจอเหตุการณ์หลายเข้า ทำให้ต้องหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง นำทางอย่างนั้นหรือ ใช่ด็อกเตอร์สาวกับนายฝรั่งใช่ไหม แกเผยอเปลือกตาขึ้นมองไปที่ใบหน้าของผู้มาใหม่ ก่อนที่จะเอ่ยถามด้วยความแปลกใจ เอ็งรู้ได้ยังไงหรือ ข้าก็ได้รับการไหว้วานจากคุณพ่อของนายหญิงสุชา คนที่เป็นด็อกเตอร์นั่นแหละ ให้ออกตามหา เพราะล่วงเลยเวลาไปหลายวันแล้ว และอีกอย่างคุณหญิงเมียท่านฝันร้าย จึงทำให้เป็นห่วงด็อกเตอร์ จนกินไม่ได้นอนไม่ได้ ต้องนอนโรงพยาบาล แล้วเรื่องมันเป็นยังไง ไหนพี่ชายลองมาเล่าให้ข้าฟังสิ ข้ากับลูกหาบอีก2 คน อันเป็นลูกน้องของข้านี่แหละ ได้รับการว่าจ้าง ให้นำทางมายังเขตรอยต่อชายแดน ทั้งสองบอกว่าจะมาทำงานวิจัยบางอย่าง ข้าก็รับนำทางมา จนกระทั่งคืนก่อน ได้มีกลุ่มคนป่าเข้ามา และจับเอานายทั้งสองไป พวกข้าก็ตกใจหนีตายไปคนละทาง จนไม่รู้ว่าป่านนี้ใครจะรอดบ้าง ข้าหนีมาจนถึงที่นี่ แต่ไม่สบาย จึงได้นอนสมรอคอยความตายอยู่ที่นี่แหละ พรานดำกล่าว ถ้าอย่างนั้นข้าจะรีบไปช่วยพวกเขาก่อน โดยที่จะเอายา อาหารแห้งและน้ำไว้ให้พรานที่นี่ ขอให้กินยาและรักษาตัวให้ดี แล้วนี่เรื่องกระสุน มันจำเป็นมากเวลาอยู่ในป่า นี่ยาเขาวินินนะ แก้อาการไข้ป่าได้ ข้าต้องรีบไปก่อน ชักช้าอาจจะไม่ทันการ ว่าแล้วสกุณาก็มอบสัมภาระและข้าวของที่จำเป็นไว้ให้พรานดำก่อนที่เธอจะแยกไปอย่างรวดเร็ว ชายหญิงคู่หนึ่งดูลักษณะแล้วเป็นคนเมือง เพราะด้วยผิวพรรณที่ขาวผ่อง ถึงแม้จะเปรอะไปด้วยดินโคลนและฟกช้ำ ร่างกายเปลือยเปล่า ปราศจากเสื้อผ้าอาภรณ์ใดๆห่มคลุมกาย สองร่างนั้นอยู่ในท่านั่งคุกเข่าร้องไห้ฟูมฟายออกมาเหมือนเด็กน้อย ใบหน้าแสดงอาการหวาดกลัวอย่างสุดขีด ปากพร่ำแต่ประโยคว่าตนไม่อยากตาย ถัดออกไปยังเสาไม้อีกต้น มีร่างของหญิงสาวที่สภาพเนื้อตัวมอมแมม สวมใส่เสื้อผ้าคลุมกายที่เปรอะไปด้วยคราบดินโคลน ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง นั่งในท่าคุกเข่าเช่นเดียวกับชายร่างท้วม มือถูกมัดไขว้ไปทางด้านหลัง ด้วยเถาวัลย์ป่าอย่างหนาแน่น แต่หญิงสาวไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญหรือแสดงอาการใดๆออกมาให้เห็น ผมสีดำกระเซิงปกปิดรูปพรรณผิวกายเอาไว้ หลายคนกำลังเข้าสู่ห้วงนิทราหลับไหล เสียงชายคนเดิมยังคงคร่ำครวญออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าแผ่วเบาลง รอบๆบริเวณที่ทั้งสองถูกมัดเอาไว้ มองดูคล้ายกับคอกสัตว์เลี้ยง ที่กำลังรอการถูกเชือด เบื้องหน้าของคนทั้งสอง มีกระทะดินปั้นขนาดใหญ่กำลังถูกตั้งเอาไว้บนกองไฟขนาดมหึมา ปริมาณน้ำที่เติมลงไป เริ่มส่งไอร้อน ตามความแรงของเชื้อไฟที่ถูกเติม รอบๆกองไฟนั้น ปรากฏกลุ่มมนุษย์ที่มีลักษณะคล้ายเด็กวัย10 ขวบ รูปร่างผอมโทรมใบหน้าตอบเหลืองเหมือนกับคนป่วย แต่กลับมีใบหน้านั้นดุดัน แต่ผิวกายกลับถูกทาไว้ด้วยใบไม้ จนตามตัวเขียวไปหมด ใบหน้าแลดูอัปลักษณ์จนบุบบี ส่วนที่ศีรษะเต็มไปด้วยตุ่มน้ำเลือดน้ำหนอง ทั้งหมดส่งภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ และไม่คุ้นในกลุ่มภาษาศาสตร์ของมนุษย์โลก ทุกคนมีอาวุธปลายแหลมที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่และก้อนหิน ทั้งหมดกรูมายังร่างของเหยื่อที่ถูกมัดเอาไว้ยังลานเบื้องหน้า บริเวณรอบด้านบนปิดฝาทึบ สูงชะลูด จนแทบจะมองฝาออกไปจนไม่เห็นในรัศมีไกลๆได้ ภูเขาสูงใหญ่ตะหนักงานล้อมเอาไว้รอบด้าน ผืนป่าแห่งนี้อยู่ห่างไกล เกินกว่าที่คนปกติทั่วไปจะเดินทางมาถึงได้โดยง่าย จนแทบจะเรียกได้ว่า พื้นที่แห่งนี้หลงจากการสำรวจของมนุษย์ที่เจริญแล้ว ห่างออกมาไม่มากนัก บนขาคบไม้ใหญ่ ร่างเพรียวบางสมส่วนที่อยู่ในชุดเดินป่า พร้อมทั้งอาวุธปืนยาวและสั้น รวมถึงอุปกรณ์อย่างอื่นที่จำเป็นกำลังใช้สายตา เพ่งผ่านเลนส์กล้องส่องทางไกลไปยังภาพกลุ่มของคนป่า และผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองที่ถูกมัด รอการสังเวยให้เป็นอาหารของชนเผ่ากลุ่มนี้ ชุดเดินป่าสีเขียวขี้ม้า ถูกขยับเล็กน้อย เมื่อสายตาจับภาพและเก็บข้อมูลตามที่ต้องการได้พอสมควรแล้ว อดีตเจ้าหน้าที่รักษาดินแดน ก้มลงมองดูนาฬิกาข้อมือ ที่บอกให้รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายคล้อยลงไปมาก หญิงสาวลงมาจากต้นไม้ จากนั้นจึงทำการตรวจเช็คอาวุธปืนในมืออีกครั้ง เพื่อให้พร้อมใช้งาน เธอล้วงเข้าไปในย่ามสีดำสนิท ในนั้นมีวัตถุสีเขียวทรงกลม เธอหยิบขึ้นมาสองลูก ระเบิดขว้างแบบสังหาร หรือลูกเกลี้ยง ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเดินป่าทั้งซ้ายและขวา ด้วยเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ก่อนที่น้ำในหม้อดินใบใหญ่จะเดือดพล่าน และก่อนที่ร่างของมนุษย์สองคนนั้นจะถูกสังเวย กลายเป็นอาหารของพวกไร้อารยะ เธอทั้งกึ่งวิ่งและเดินไปตามความรกเรื้อ ไปตามของสภาพพื้นที่ อดีตอาสาสมัครสาวหน่วยรบพิเศษที่ผันตัวเอง ปลีกวิเวกจากโลกภายนอกอันวุ่นวาย ลาออกจากราชการมาได้หลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นวิสัยที่ต้องกลับเข้ามาช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายทั้งสอง ด้วยเพราะท่านพงเผ่ามีบุญคุณที่ยังติดค้างอยู่ เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย นั่นคือลูกสาวของอดีตผู้บังคับบัญชา ผู้มีพระคุณต่อชีวิตของเธอเป็นอย่างยิ่ง ดร.สุชา ผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยวิทยานักวิจัยคนเก่ง หญิงสาวที่ถูกมัดติดอยู่เสากลางลานบูชายัญ หรือลานประหารอะไรสักอย่างนั้น ส่วนผู้ชายผิวขาว รูปร่างสูงใหญ่ด้านข้าง ตามข้อมูลที่ได้รับ สู่นักวิชาการที่ทำงานร่วมทีมเดียวกับด็อกเตอร์สาว ในขณะที่พรานนำทางและคนงาน รวมๆแล้วอีก5ชีวิตนั้น ยังไม่ทราบชะตากรรมที่แน่ชัด สกุณาชะลอฝีเท้าลง เมื่อเข้าไปใกล้ ในรัศมีของลานบูชายัญของพวกคนป่า ที่เธอเฝ้าสังเกตการอยู่เมื่อครู่ หญิงสาวกำบังร่างกายได้อย่างกลมกลืน แทรกตัวเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย ในระยะที่พอได้ยินเสียงมนุษย์กลางดง ที่กำลังสื่อสารกัน ด้วยภาษาที่ไม่มีจารึกไว้ในคำสอนสากลใดๆของโลก หญิงสาวจึงค่อยๆย่อตัวลง แล้วมองสำรวจภูมิประเทศโดยรอบ เมื่อวางแผนขั้นตอนการเข้าไปชิงเอาเหยื่อ จากการวิเคราะห์จำนวนของชนเผ่ากินคน ที่คาดคะเนด้วยสายตาเท่าที่เห็นเวลานั้น ไม่น่าจะต่ำกว่า 30-40 ชีวิต พวกมันมีความเป็นอยู่และวิถีชีวิตที่ยังคงเป็นปริศนาล้าหลังและสันโดษ และนั่นเองที่เป็นสาเหตุให้ดร.สุชาและคณะอยากที่จะทำการสำรวจและวิจัยเผ่าพันธุ์ลึกลับนี้ หญิงสาวนอนราบไปกับพื้น แล้วค่อยๆคืบคลานเข้าไปด้วยความระมัดระวัง และเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนเธอลอบมองอยู่บนที่สูง เห็นภาพทุกอย่างชัดเจน ด้านซ้ายเป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาแน่น ด้านขวาติดกับปีกเขาอันสูงใหญ่ตระหง่าน เบื้องหน้าเสียงจอแจของเหล่ามนุษย์เผ่าลึกลับ ที่รดการเส้นสังเวย ดังแซดไปหมด น้ำในหม้อไอร้อนพวยพุ่งออกมามากขึ้น เหยื่อผิวขาวร่างท้วมใหญ่โตหัวแดง บัดนี้ความกลัวเข้ามาถึงขีดสุด กำลังร้องไห้คร่ำครวญออกมาราวกับเด็กน้อย ด็อกเตอร์สาวพยายามจะเอ่ยประโยคออกมา แต่เสียงนั้นก็แหบแห้งไปหมด กลุ่มคนป่าท่าทางน่ากลัว เดินตรงเข้าไปยังร่างหนุ่มหัวแดงที่พวกมันจับมา แล้วช่วยกันจับไม่ให้ร่างชายหนุ่มนั้น สามารถขยับตัวได้อีก เหมือนจะคาดการได้ว่าชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า นักวิชาการคนต่างชาติก็สะอื้นออกมาจนปัสสาวะเล็ดนองไปทั่วบริเวณ เขาตื่นกลัวอย่างสุดขีดจนไม่อาจจะสามารถควบคุมตนเองได้ ชายหน้าตาอัปลักษณ์ผู้เป็นเสมือนผู้นำเผ่านำเอาวัตถุขนาดใหญ่ในมือชูขึ้นไปเหนือหัวของมัน สิ่งที่ทำจากหินที่ผ่านการลับจนคมกริบเหวี่ยงร่อนไปมาพร้อมกับทำปากขมุบขมิบพึมพำภาษาอะไรบางอย่าง คล้ายกับการสวดภาวนา พวกที่เหลือก็พากันส่งเสียงดีอกดีใจ ต่างนำอาวุธที่ตนถืออยู่ทำในลักษณะเดียวกัน จากนั้นผู้นำกลุ่มมนุษย์ป่าดงดิบก็ย่างสามขุมเข้าไปหายังร่างที่ถูกจับเอาไว้ ด้วยแววตาอันเหี้ยมเกรียมและดุร้าย น้ำตาของมาตินไหลพรากออกมา เขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดแรง แต่ก็ไร้ผล เมื่อกลุ่มคนป่าตัวเล็กรุมจับและกดทับร่างกายเอาไว้ ด็อกเตอร์มองดูภาพของเพื่อนนักวิจัยร่วมทีมอย่างตื่นกลัว ร้องออกมาสุดเสียง มาติน มาติน ชุดาตะโกนเรียกชื่อด็อกเตอร์ เรียกซ้ำๆอยู่อย่างนั้น คนที่เป็นหัวหน้าเผ่าคนเดิมแหว่งขวานเข้ามาอยู่ในระยะประชิดเบื้องหน้า มาตินมองมันเดินหมุนรอบๆ ก่อนที่จะส่งเสียงร้องออกมา ปล่อย ปล่อย ดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า เมื่อเสียงสงบลง ก็หันมาจ้องดูใบหน้าที่หวาดกลัวของนักวิจัยหนุ่ม ที่ตอนนี้ดวงตาเบิกโพลงอย่างหวาดกลัว กลิ่นฉี่กลิ่นอึเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ สายตาอันดุร้าย จ้องมองไปที่ใบหน้านั้น พร้อมจะแยะยิ้มออกมาอย่างเหี้ยมเกรียม ก่อนที่จะง้างขวานในมือขึ้น โดยเล็งคมขวานไปยังบริเวณลำคอของเหยื่อ ที่ตอนนี้โดนจับกระชากจนหน้าหงาย ใบหน้านั้นเชิดขึ้น ผู้เคราะห์ร้ายดวงตาเหลือกลาน สติหลุดลอยออกไปจากร่างกาย แต่ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็บังเกิด เสียงดังปัง แล้วร่างของผู้เป็นเสมือนหัวหน้าเผ่า ก็กระเด็นปลิวออกไป พร้อมเลือดสาดกระเด็นไป ท่ามกลางอาการตกตะลึงของทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนั้น เสียงกลุ่มป่าลึกลับนั้น ร้องออกมาดังๆอย่างตกใจ แล้วต่างก็กรูเข้าไปยังร่างของผู้ที่เป็นหัวหน้าของตน ที่ตอนนี้ล้มหน้าคว่ำลงไปกับพื้น จมกองเลือดสิ้นใจตายทันที แล้วความชุลมุนโกลาหลก็เกิดขึ้น เสียงหวีดหวีดเหมือนการเป่าใบไม้หรือนกหวีด ดังระงมไปทั่ว หญิงสาวรีบลดปืนลง หลังจากยิงเจาะไปยังร่างอันน่าเกลียดนั้นอย่างแม่นยำ เธออาศัยช่วงจังหวะนี้ คลานออกมาจากที่ซ่อน พร้อมกระตุกมีดในมือออกมาด็อกเตอร์สุชา และด็อกเตอร์มาตินที่กำลังตกตะลึง รีบหันมายังร่างบอบบาง สกุณาใช้มีดอันคมกริบตัดเถาวัลย์ออกจากข้อมือให้สุชาก่อน เมื่อเป็นอิสระจากการผูกมัด เธอจึงสลัดข้อมือไล่เลือดให้เดินสะดวก สวัสดีค่ะ ฉันสกุณา อดีตลูกน้องท่านผู้การพงเผ่า คุณพ่อของด็อกเตอร์สุชา ก่อนจะตอบออกไป ด็อกเตอร์สาวตะลึงไปเล็กน้อย เพราะไม่เชื่อว่าจะรอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์แต่ก่อนที่ทั้งสามคนจะออกไป ขณะที่มีดในมือของสกุณากำลังตัดเถาวัลย์ที่มัดข้อมือของด็อกเตอร์หนุ่มออก ทันใดนั้น ในกลุ่มชนเผ่าดงดิบก็หันมาเห็นเข้าพอดี ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น มันส่งเสียงร้องโหวกเหวกออกมา จากนั้นทุกสายตาของเจ้าเผ่าดงดิบทั้งหลาย ก็หันกลับมาที่ยังจุดที่ผูกมัดเหยื่อเอาไว้ เร็วเข้า มันเห็นเราแล้ว สกุณาร้องออกมาลั่น ตอนนี้พวกคนป่าที่อยู่ใกล้ที่สุดพุ่งเข้ามาหา กระสุนปืนลูกซองในลำกล้อง ก็สาดไปยังร่างทั้งหลาย ที่โผล่ออกมาก่อนจนล้มกลิ้ง เหมือนเป็นระฆังตีส่งสัญญาณให้ทั้งเผ่าได้รับรู้ เสียงหวีดหวีดและเสียงอื่นๆ ที่ฟังแทบไม่ได้ศัพท์ ดังระงมไปหมด พวกที่เหลือย่างสามขุมเข้ามาหามนุษย์ทั้งสามที่กำลังลุกลี้ลุกลนกันอยู่นั้นด็อกเตอร์สุชารีบลุกขึ้นไปประคองร่างของมาตินขึ้น พวกคุณรีบไปหลบตรงโน้นก่อน ที่ตรงไม้นั่น เร็วเข้า สกุณาสั่งการลั่น แข่งกับเสียงของกลุ่มมนุษย์กินคน แล้วร่างที่อัปลักษณ์น่ากลัวพร้อมอาวุธในมือ ก็กรูกันเข้ามายังบริเวณที่ทั้งสามกำลังจะผละหนี อดีตอาสาสมัครสาวก็เหนี่ยวลูกตะกั่วออกไป ประเคนเข้าสกัดเหล่าคนดงลึก ทำเอาผู้ที่วิ่งนำมาก่อนล้มคว่ำลงไม่เป็นท่า ส่วนพวกที่ตามมาด้านหลัง ก็หกเขมรตีลังกาลงไปเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น จากอานุภาพของลูกกระสุนที่สาดเป็นวงกว้าง อดีตนักรบสาว ยิงกราดพร้อมกับสายสายตา มองออกไปสำรวจดูกำลังของศัตรู ที่ตอนนี้แห่กันเข้ามาจากทั่วสารทิศ ร่างของด็อกเตอร์ทั้งสอง ไปยังพุ่มไม้ด้านหลัง ตามจุดที่เธอชี้มือไปเมื่อครู่ สกุณารีบขยับเท้าถอยให้เร็วขึ้น เมื่อเห็นว่าพวกนี้คงไม่ยอมลดราวาศอกลงง่ายๆ พวกมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนเริ่มเต็มพื้นที่ โดยไม่สนใจที่พรรคพวกของตนเองที่ตายลงไป เสียงหวีดหวีดยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เหมือนจะเรียกกองกำลังเสริม ไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่า พวกมนุษย์ตกสำรวจพวกนี้จะมีมากมายขนาดนี้ พวกมันค่อยขยับเข้ามาแบบเรียงหน้ากระดาน ส่งเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วทั้งป่า พวกคนดงดิบไร้อารยะ ระดมขว้างทั้งก้อนหิน และลูกดอกปลายแหลม สาดตามมาราวกับฝนห่าใหญ่ สกุณากระโดดหมุนตัวหลบ เข้าไปบริเวณหลังต้นไม้ใหญ่ ประเมินฝ่ายศัตรูที่กำลังลุกฮือเข้ามา แล้วหันไปมองดูนักวิจัยทั้งสอง ที่ตอนนี้นั่งหลบอยู่ด้านหลังขอนไม้ใหญ่ที่ล้มอยู่ ถือว่าเป็นบางไพรชั้นยอด ดูดูแล้วว่าอยู่ห่างจากเขาไปไม่มาก นักรบสาวอดีตอาสาสมัครล้วงเอาลูกเกลี้ยงออกมา ทอสลักแล้ววิ่งไปหาคนทั้งคู่ทันที เสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง เหล่ามนุษย์กินคนก็กระเด็นแตกตื่นไปคนละทิศคนละทาง เสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวด ดังมาจากร่างที่นอนเกลื่อนพื้น กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ สกุณารีบวิ่งออกจากหลังต้นไม้ใหญ่ ตรงไปยังจุดที่ด็อกเตอร์ทั้งสองหลบอยู่ เร็วเข้า รีบตามฉันมา เธอพยุงร่างของด็อกเตอร์มาตินที่มีอาการสะบักสะบอมกว่าด็อกเตอร์สุชามากให้ลุกขึ้นมา บุรุษรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาว แต่ตอนนี้มีสภาพเต็มไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากกิ่งไม้และหนามเกี่ยว สภาพร่างอันปราศจากเสื้อผ้าสวมใส่ปกคลุมกายทำให้สกุณาต้องรีบถอดเสื้อแขนยาวคลุมกายออก ส่งมาให้ด็อกเตอร์หนุ่มสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกายอันไม่น่ามองเลยสำหรับสองสาวอย่างพวกเธอ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะเหลือเพียงกางเกงลายพรางทหารกับเสื้อกล้ามสีดำก็ตาม ทั้งสามเริ่มออกเดินทาง โดยมีด็อกเตอร์สาวช่วยกันพยุง การเดินทางในป่ารกเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะสภาพร่างกายของนักวิจัยทั้งคู่ที่อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ เห็นความอิดโรยได้ชัด คงเพราะทั้งคู่ขาดน้ำและอาหาร ซ้ำยังมีอาการบาดเจ็บที่ได้รับ ทำให้ทั้งสามต้องหยุดพัก สกุณาประคองร่างสูงใหญ่ของมาตินไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับส่งน้ำและอาหารในกระเป๋าให้ บอกคนทั้งสองรีบกินให้มีแรง เราต้องรีบเดินทางกันต่อ ว่าแล้วเขาก็ขยับออกไปนั่งยองๆอยู่บริเวณพุ่มไม้ ห่างจากจุดที่ด็อกเตอร์ทั้งสองพักอยู่ราว10 เมตร นักวิจัยทั้งคู่รีบกินอาหารและดื่มน้ำอย่างหิวกระหาย เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมาเกือบ2 วันเต็มๆแล้ว สกุณาในตอนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นยามระวังภัยให้แก่นักวิชาการผู้ทรงความรู้ทั้งสอง ระหว่างที่กำลังรีบกินอาหารเป็นการเร่งด่วน สกุณาพยายามมองออกไปตามจุดระเบิดสังหารเมื่อครู่ คงพอจะสกัดจากการติดตามมาได้แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ป่าตรงนี้เงียบสงัด เธอพยายามตั้งใจฟังเสียงรหัสป่า เพราะเกรงการติดตามมาของพวกคนป่าดงดิบกลุ่มนั้น แต่ขณะกำลังมองฝ่าออกไปตามทางที่เดินเข้ามาเมื่อครู่ แต่แล้วสุชาก็กรีดร้องขึ้น เมื่อเธอหันไปก็เห็นมันคนหนึ่งกำลังคล่อมอยู่บนตัวของด็อกเตอร์สาว อาวุธปืนสั้นในมือถูกกระตุกออกมาจากข้างเอว ลั่นไกลออกไปทันที ในสภาวะคับขัน ร่างมนุษย์เผ่าดงดิบ กระเด็นม้วนลงไปข้างๆร่างของด็อกเตอร์สาว พร้อมรอยกระสุนที่หน้าผาก ส่วนฟากของนักวิจัยหนุ่มกำลังโดนรุมจับ ในขณะที่อีกคนเบื้องหน้ากำลังจะใช้อาวุธในมือที่มีลักษณะคล้ายหอกไม้ แทงไปที่พุงขาวเกลี้ยงของเขา กระสุนจากปืนสั้น.357ทั้งสองนัด เจาะเข้าบริเวณกะโหลกของคนเถื่อนทั้งสอง ทรุดฮวบลงจมกองเลือด คงเหลืออีกคนที่กำลังตกตะลึงในชะตากรรมของเพื่อนร่วมเผ่า แต่ก่อนที่หญิงสาวจะลั่นกระสุนออกไป ด็อกเตอร์สาวก็ใช้หอกไม้ที่ตกอยู่ แทงเข้าบริเวณเบ้าตาของมัน จนคนดงดิบที่เหลือนั้นร้องขึ้นอย่างเจ็บปวด ด็อกเตอร์สาวกรีดออกมาด้วยความตกใจ เช่นเดียวกันกับนักวิจัยหนุ่มร่างท้วม ที่รีบกระโจนลงหมอบไปกับพื้น มนุษย์ชนเผ่าเร้นลับ ชักดิ้นชักงอครู่หนึ่ง แล้วก็แน่นิ่งไป คุณทั้งสอง พอจะมีแรงไปต่อได้หรือยังคะ ถามพร้อมกับก้มลงสำรวจดู สภาพร่างของมนุษย์เผ่าพันธุ์ประหลาด เมื่อพิจารณาดูแล้ว รูปร่างช่างเหมือนกับเด็กวัยรุ่น ที่ยังโตไม่เต็มวัยนัก แต่ก็มีลักษณะที่เหมือนกับมนุษย์ปกติ ครบ 32 ประการทั่วๆไป พวกมันมีเพียงใบไม้ที่นำมามัดติดกัน เพื่อทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม และมีกระบอกรังไหม ปิดบังอวัยวะเพศเท่านั้น สกุณามองหน้านักวิจัยทั้งสอง อยากจะหาคำตอบ มันเป็นเผ่าอบอลจินที่ยังไม่ทราบเผ่าพันธุ์ที่แน่ชัด ด็อกเตอร์สาวตอบออกมาเบาๆ พวกมันไม่ยอมสื่อสารใดๆ นอกจากจะมองว่าเราเป็นอาหาร พวกมันห่างไกลจากอารยธรรมทั้งปวง และไม่ยอมรับสังคม หรือผู้คนแปลกหน้าใดๆ ด็อกเตอร์มาตินเคยสัมผัสขึ้นป่าแถบมาบ้าง ลักษณะนิสัยมันดุร้าย เป็นนักล่าและกินคน ฟันของมันเหมือนฟันสัตว์กินเนื้อ ซี่เล็กแหลม แตกต่างไปจากฟันพวกเรา ด็อกเตอร์สาวพูด พร้อมกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และน้ำเสียงสั่นเครือ เหมือนพยายามคุมอารมณ์อันหดหู่นั้นไว้ ชาวคณะที่ร่วมเดินทางมา นอกจากเราสองคนแล้ว ก็ยังมีพรานอีกหนึ่ง และคนงานอีก4ชีวิตที่ยังไม่รู้ชะตากรรมในเวลานี้ ฉันเจอพรานดำระหว่างทาง แกสมไข้อยู่ ด้วยความรีบ ฉันจึงให้ยาและเสบียงไว้จำนวนหนึ่ง จริงหรือคะ แล้วพวกคนงานล่ะคะ เห็นพรานดำบอกว่าพลัดหลงกัน คาดว่าจะยังคงปลอดภัยนะคะ สิ้นคำของสกุณา รอยยิ้มด้วยความหวังก็ปรากฏ บนใบหน้าของสองนักมนุษยวิทยา ไปกันเถอะค่ะ เราต้องออกจากที่นี่ แล้วไปยังเขาฝั่งโน้นให้เร็วที่สุด ที่นั่นอาจจะพอมีสัญญาณ เพราะความหนาแน่นของต้นไม้น้อยกว่าเขาลูกนี้ อาจจะมีสัญญาณบ้าง นี่วิทยุ เมื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้แล้ว เมื่อฮอมารับ ให้ด็อกเตอร์จุดพลุบอกตำแหน่งนะคะ ไปค่ะ รีบไป เสียงพวกมันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว สกุณา คุณจะไม่ไปกับพวกเราหรือ ด็อกเตอร์สาวถามด้วยน้ำตาที่รื้นอยู่ขอบตา ไปค่ะ แต่จะจัดการพวกที่ตามมาก่อน ให้คุณทั้งสองไปก่อน เพราะคุณทั้งสองกำลังวังชา ยังไม่ปกติ ฉันจะตามไปทีหลัง ก็ได้ รีบตามมาไวๆนะ ไปกันเถอะ มาร์ติน แล้วทั้งคู่ก็เดินกึ่งวิ่งไปอย่างทุลักทุเล ในความเงียบของผืนป่า มีเสียงแว่วมาแต่ไกล มันมุ่งมาตามทิศทางที่สกุณาอยู่ เธอพยายามพรางตัว ให้กลืนไปกับธรรมชาติอย่างแนบเนียนที่สุด พวกมนุษย์กินคน รู้จักคุ้นเคยกับภูมิประเทศในป่านี้เป็นอย่างดี ทำให้พวกมันใช้ระยะเวลาไม่นาน ก็สามารถตามรอยพวกเธอได้ เสียงคือความใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอพรางตัวไปกับพุ่มรกด้านหน้า สังเกตดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มศัตรูที่ติดตามมา พวกมันยกขยงกันมาไม่ต่ำกว่า30ชีวิต โดยแต่ละคนมีรูปร่างผอมกระรองกอง ที่คอต่างแขวนกระดูกสัตว์หรือขนนก มัดติดกับศีรษะ หน้าตาที่ดูสีเหลือง ใบหน้าดุร้าย ในมือมีอาวุธ ทั้งลูกดอกหน้าไม้ และอุปกรณ์ลักษณะคล้ายหอกและขวาน กลุ่มคนดงดิบด่าหน้ากันเป็นรูปหน้ากระดาน สกุณามองดูกลุ่มนักล่าจากระยะไกล เห็นท่าไม่สู้ดี เพราะพวกมันเคลื่อนไหวมาอย่างรวดเร็ว ด้านนักวิจัยทั้งคู่ไม่สามารถจะเร่งการเดินทางให้เร็วขึ้นได้ เพราะอาการบาดเจ็บและอ่อนเพลีย อดีตนักฆ่าอาสาสมัครสาว วางแผนที่จะสกัดการเดินทัพย่อมๆของคนป่าหลงยุคก็ได้เริ่มขึ้น พวกที่เดินนำมาก่อนประมาณ10ชีวิต พากันเคลื่อนเข้ามายังพื้นที่สังหารที่เธอกำหนดไว้ ระเบิดลูกเกลี้ยงในมือ ถูกโยนเข้าไปท่ามกลางผู้นำกลุ่ม ก่อนที่เสียงดังปานฟ้าถล่มจะระเบิดกัมปนาทขึ้น ร่างนั้นกระเด็นหงายหลังไปคนละทิศละทาง กลุ่มที่ตามมาก็แตกกระจายหายหนีไปชั่วขณะหนึ่ง ลูกกระสุนชุดใหญ่ก็ถูกประเคนเข้าใส่พวกมันอีกชุดหนึ่ง เธอจับจุดซุ่มดักสังหารคนป่าดงดิบ ล้มหงายหลังลงไปคนแล้วคนเล่า เสียงวิดวิดดังระงมป่า พวกมันหันมาในทิศทางที่นักฆ่าสาวซุ่มอยู่ หญิงสาวรีบยัดกระสุนชุดใหม่ลงไป และรอให้พวกมันเข้ามาในรัศมีอันไกล แล้วค่อยเล่นงาน ด้านสองนักสำรวจที่ไปถึงเขาฝั่งโน้นแล้ว ดร.สุชากดหาสัญญาณวิทยุไปแทบจะตลอดทาง จนทั้งคู่รู้สึกสิ้นหวัง แต่แล้วก็ทำเอาเธอแทบจะกรีดออกมา เมื่อสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้แล้ว แต่ทว่าคลื่นความถี่แทบจะไม่มี เธอลองหันซ้ายหันขวาเพื่อจะหาจุดสัญญาณ แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง เมื่อเดินไปทางขวา รู้สึกว่ามันชัดขึ้น เธอจึงเดินออกไปอีกนิด แล้วการสื่อสารกันก็ชัดเจน เมื่อบอกพิกัดกันแล้ว ทั้งคู่ก็หันไปมองสกุณาที่กำลังวิ่งกลับขึ้นมา โดยที่มีเหล่าคนป่ากินคนตามมานับ30ชีวิต ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์บินลาดไหลเข้ามา เธอจึงจุดพลุ ควันสีเหลืองพวยพุ่งออกมา เฮลิคอปเตอร์บินวนเหนือเวหา แล้วโรยเชือกออกมา พร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงมาช่วยทั้งสองให้ขึ้นไปก่อน อีกราวไม่ถึง10 วาที่สกุณาจะถึงเชือก เธอก็สะดุด พวกคนป่าก็ใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนกราดกระสุนลงไป เป็นจังหวะที่สกุณาได้วิ่งมาถึงเชือก เมื่อเธอโรยตัวขึ้นมาได้ เจ้าแมลงปอยักษ์ก็ยกตัวขึ้น มุ่งหน้าออกจากป่า ทิ้งความเร้นลับปริศนาไว้ในป่าดิบดงดำต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ